เปรี้ยว
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิ
ตั้งกล้องไว้
ถ่ายไม่ได้
กกอกนะคะ
ยาชีกกอกเหรอภาพเลยจ้ะ
เม็ด
เวเราอีท
มามาดูมาดูว่า
ก็เลยเรื่อง
ใช่ชั่วโมงนั้นนะใช่
เอาอะไรให้ป้าป้ามาคือหลายแถวบ้านนี้ อะไรเนี่ยลูกขี้เกียจบ่ ลูกขี้เกียจบ่บ้านเราจะเอิ้นว่าลูกขี้เกียจเนี่ยนี่
ไม่ใช่
อ้าวลูกอะไรจ้า ลูกอะไรจ้า
นี่ไม่รู้เรื่องเลยที่
ฮะ
ลูกอะไรจ้า
เอาไม่กันดีค่ะ
ลูกอะไร เอาให้ใครน่ะ เอาให้ใครหนูจะให้ใครลูก ลูกจะให้ใคร
ภาษา channel นะคะ
เก็บไปเก็บมาเลยสิให้เจ้ากิน
นางงามร้อยพวงมาลัย
เสืออยู่
เอาให้ใคร
วันหลังนะค่อยจะเอาลูกสมัยดูเรื่องนี้ลำ
โอ้เจ้าห้าวเอาเข้าอีกเอาออกมาปลดมา
โอ้โหหลุดพอดี
หนักหูไปข้างหนึ่งเลยเหรอ
เอาให้ป้าน้อย ป้าจะหลับแล
ใส่สองข้างเล้ยเวลาเวลาลำมันจะได้เอียงบ้าง
วรอกินน่ะ หลับแล้วรอกินกับแอดมินน่ะ
บอกบอกแค่โยกไปก็ไปแล้วสิ
หมดแล
หมดแล้้ว
ว มัน
เอา
อืมหมดแล้ว
ลุงน้อยทำอะไร
อ่าอ่าหมดแล้ว
ลุงน้อย
อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรน่ะอ่ะให้ป้า อ่ะอ่ะให้กี่เม็ด
โอ้คุณหมอแจกยาบ่
ตายพอดี
ตายกินยาลายปนิใต้คอรอแล้วบ่
คุณหมอแจกยาท่านได้กินรับแล้ว
อ่ะอ่ะให้ป้ากินเลย
โอ้
ให้ให้
ย
ให้ป้ากินเลย
โอ้ตายแล้วมากิ่งน้ำผุนจะเป็นตักรอบแล้ว
อืม
อืม
อ้ามโอ้ อร่อยจังเลย เอาเอาไหม
มือมันผัดน้อยเลย
<laughs>
เป็นชีวิตห้องมันมือ
อ่ะ
เฮียเบิดล่ะ
น้อย
มือน้อย เอาให้ป้าเร็ว
ยาซีน่ะกินนะคือให้ป้าแล้ว
มันไม่ได้เห็นหลานเลย เห็นแต่ละแตน
โอ
นั่งไก้ลเลยเนาะ
ย
มันนั่งไกลเอ็นเลยสมานั่งไก่
แล้วก็ถอยออกไปแล้ววะ
เห็นแต่มือ
มันนั่งอ่า
ถ่ายไม่
นั่งไกล
มันนั่งใกล้อ้าวเออเขาก็ลืมกดออกไปนั่นนี้
อะไรกด
กงเตะ
คนซูมดิ
ลืมชูมันค่ะ
นู่นอยู่ขายาชีนู่นอ้าวอ้าว
อ้าวมาแล้ว
ของย่าของย่า
ไม่ใช่ของย่าของแอน
บอก บอก
ตอนนี้ก็
ร้อยพวงมาลัยก็อยากรับแล้วพี่น้องเอ้ย พอละบ่เอาทำนี่บ่
<laughs> อ่ะซ้ำนี้ละเฮ้ยซ้ำนี้ละ
สองถุง
หมดแล้วป่าดอกไม้หมดแล้วเยอะ
สองถุงแบ่ง ยัง
แล้วหนูดูอยู่ผม
อืมเอออร่อยไหมคะ
อ้าวเก็บกินบาน
อร่อยเลย
อร่อยไหมคะ เออ อร่อยเลย
กินจนปากแดงแล้วโอ้ยไปกินน้ำแดงเนาะ
นักแสดงเริ่มทำงานแล้ว
อืม <laughs>
โอ้ยดูแก้วสวยจังเลย
นางเอกประจำทีมงาน อ้าวบ้านนี่
แก้วสวยมากใครทำแก้วให้
นะ
โอ้
แอดมิน
อ่า อย่าว่านะคายให้
ปา
ย่าอาชีพหมดนะ
ด
หมดเลย
โอ้ย
อืม
บ้าคือพวกเราพังง่ายสบายนี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
ไข่ออกบานนี่อ้าวยาชีกินได้เลย
เอา
ใส่คาถาเรียบร้อยแล
ใครเนาะสิกิ้นรายต่อไปบาดนี้
ว อ่ะให้ยาชีชิมดูหน่อยสิ
เออเอาอีก
ยาซีบ่มีหม่องใหม่กินบ่
โอปูด โอปูดโอปูดฮะ
ยังเขินยังเขิน
มี
มีหม่องใหม่บ่
นั่นน่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเสสั่งมะพร้าวแล้วมะพร้าวมีอยู่
มีแต่มะพร้าวเลย
มีแต่บักข้าวบ่
แมน
ไปนะ
เอายาชีกินหรือยัง
ลูกนี่มัน
เดี๋ยวไปเสสั่ง
ป้าดาไปหน่อย
มันจะแปลกๆนะเดี๋ยวนี้ถา
มา
แม่นยังบาดเดี๋ยวอมเลยไม่เอา
มหาแต่ผลไม้
ถามหาทุกวัน
อายาชีกิน
โอ
ยาชีกินให้หมด้เลยทำเหมือนน้องเขา ทำเหมือนหลานเลยเอาเข้าปากเร็ว
ป้อนย่าหน่อยป้อนย่าหน่อยลูกป้อนย่าหน่อย
ยาชีเอาเข้าหมดเหมือนเหมือนมินน้อยน่ะ
อ้าวป้อนเลยป้อนเลย
เอาเข้าหมดเลย
เอาเข้าได
เอาเข้าหมด้เลยป้อนป้อน
เออป้อนเลย
อ้า
เบิดเวียกเบิดงานหายมันนี่หมดเลยมันนี่น่ะ หายละมันนี่น่ะ
อืมอร่อยไหมคะ
เอออร่อย
อร่อยค่ะ โอ้อร่อยค่ะ โอ
ป้อนย่าแล้วตอนนี้ป้อนย่าแล้ว
โอ้โห
หนูจะให้ใครกินเนาะใครเป็นผู้โชคดี
ยาวิเศษ
แล้ว
ฮายา
ยาวิเศษ
อยากให้แต่ผู้อื่นกินไรเจ้าละกินน่ะ
<laughs> ให้ใครกินเนาะให้ป้าแตนบ่
ใช่เปล่า
ให้ป้าแตนแล้วแพงป้าแตนเนาะอ้าไปแล้ว
เอาออกจนเบิดจากกันนั่นแหละ
ดูไทย
<laughs> โอ้ยมินโอ้ให้กล่องให้กล่องย่าบ่ลูก อ๋อโอ้มัน
โอ้ คุณอ่ะเต็มปากเลย
รู้จักความได้น่ะไปแล้ว
โอ้หลายขนาดว่า
อ้าวไปไสนั่นไปไสนั่น
เปรี้ยว เปรี้ยวไปทายนะแน่มันได้สามตัวแล้ว
มารุ้นกันนะคะ ไหน โอ้
เป็นไงย่า
อันไหน
อันไหน
โอ้พี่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 
เออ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 อันไหนอันไหน
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
มาแล้วครับพี่น้อง
ถ้าศูนย์สามเจ็ดนี่คือเป็นบ้านเลขที่ย่าที่กกอกเลยสามเจ็ด้
โอ ศูนย์สามเจ็ด
เห็นละบอเห็นละบอ
จดแล้วพี่น้องอย่าลืมนะ
เป็นแล้ว
เลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งเด้อ เลขสามเป็นเลขแปด
เนาะ บ่
นะคะจ้ะ
หนึ่งแปดแบบแอน
ศูนย์สามเจ็ด
อืม ก็เห็นเขา ว่าอย่างนั้นน่ะเนาะ เขาว่าเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่ง
อืม
แบบเปลี่ยนเปรียบเทียบกันนะ
บ่
นี่ก็คุณนายสวนผักก็มาให้โชค นะคะ เอฟ ซี ก็รอเนาะ นี่ค่ะ
ซูมนะคะ ก็ขอให้
ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ
ได้โชคดีนะคะ
จุดแล้วนะคะ
มาแล้ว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 
ผมวางใครมา
แรงเชียงแรงเชียงมาแล้วแรงเชียงแรงเชียงมาแล้ว
โอ้โหมาแล้ว แอดมินไปดูแล้วแอดมินไปดู
อ่ะแรงเชียงแรงเชียงมาแล้ว
แล้วทำไมทำคออะไรกัน
เอาเอา เอาแรงเชียงแรงเชียงมาแล้ว
เอ อทำคออะไรอย่างนั้น
เอาเอียงข้างนึงเหรอ
เอาแรงเชียงแรงเชียงมาแล้วเอาเอาเอา
เอียงข้างนึงเหรอ
เฮ้ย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 หาใครหาใคร
เอาเอา เอาเอาแรงเชียงแรงเชียงมาแล้วอ่ะ
หาใครหาใครหาใคร
ล้ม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 
เอา
สะดุดก้อนหินไปแล้ว
ทำอะไรเนี่ยแรงเชียงแรงเชียง
ทำอะไรเนาะเชงเลงเชงเลง
เชียงเลงเชียงเลงเลขของอะไรมิน
มินเชงเลงเชงเลงลูก
เลขของอะไรลูกบอกโชค
ไหน มินมาดูนี่มาดูนี่แล้วมิน มินมาดู
ไปแล้วไปแล้วโอ้ส้มส้มส้ม ส้มยังเหลืออยู่ ส้มยังเหลือโอ้ส้มเน่าไม่เอาแมวเน่าแล้วทิ้งทิ้งทิ้งไม่เอา เน่าแล้วเราไปกินใหม่ลูก
ฉันเหลือไว้กินเลยเนี่ย
เอาทำไมไม่กินล่ะเนี่ย
อ่าเขาทำไมไม่กินเลยเนี่ย
เออ
เขาว่าที่แบบนั้น
เออ
อ่าเขาทำไมทิ้งแบบนั้น้
โอ มันมันเน่ามันเน่า
อืม
เขาก็เอาเขาเอาไว้ เขาเอาไว้
ไปไปดูดิมันเน่าแล้วไปดูดิ
เขาก็ทิ้งแบบนั้น
อืมเขาทิ้งแบบนั้นทำไม
โอ้ต้องทิ้งขยะต้องทิ้งขยะ
เขาบอกว่าส้มมันเน่าแล้วทำไมต้องทิ้งแบบนั้น
เขาทิ้งแบบนั้นทำไม
อืม
ทำไมต้องไว้แบบนี้ทำไมดูสิ
ไม่ได้กลับ
แอดมินรู้จักเข้าใจพูดมินมันกินได้ครึ่งหนึ่ง กินได้ครึ่งหนึ่ง
มันไม่ได้บอกมันไม่ได้
เอาไม่กลับกกอกเลยจ๊ะ
ฮะ
ฮะ
ไป
ไม่มี
อย่าอย่า
ไปโรงเรียนหนูต้องโตแล้วหนูต้องไปโรงเรียน
อย่าไปมันมันเดี๋ยวมัน มันหาเดี๋ยวมันหาเดี๋ยวมันให้
หนูไปโรงเรียนโตแล้ว
มินน้อยจะไปโรงเรียนแล้วค่ะบอกบอกยายฮันนี่
เออ
บอกบอกป้าเร็วหนูจะไปโรงเรียนแล้ว
สิลูก บอกยายฮันนี่ก่อน
แวะ
เออ
เออจะไปหาโรงเรียนแล้วหนูจะไปโรงเรียนค่ะ
ไปไปโรงเรียนอยู่กับพี่ปุ๊ ไปกับพี่หมิวไปกับพี่ฟางพี่นาเดียพี่ตอง
เออแอดมินจะเข้าโรงเรียนแล้ว
หนูโตแล้ว
พี่น้องตอง
หนูโตแล้วหนูต้องไปโรงเรียนแล้ว
แอดมินจะเข้าโรงเรียนแล้วใส่ใส่ชุดฉวยเลยแอดมิน
อยากให้หนู
อะ
อยากได้จบปใหม่
อยากได้อะไรลูก
อืม ฮะ ไปไหนไปไหนไปไหน
เอาเอาพายาชิพา
ไปทางไหน
ไปไป
ชาชิ วิ่งวุ่นไปไหนเนาะนี่
ไปไหน
ฮะพายาชิวิ่งวุ่นไปไหนนี่
อย่าพึ่งอ่ะไปหาจ่า
ไม่แอดมิน
ฮะ
แอดมินจะไปโรงเรียนแอดมินจะไป
ไปโรงเรียน
แอดมินจะ
จะไปหาจ่า
เออแอดมินจะไปโรงเรียนแอดมินจะไปโรงเรียนแล้ว
โรงเรียน
ที่เป็นงูอ่ะ
เออเออ
ไหนขนมเป็นงูอยู่ไหน
โอ้ไหนตรงไหนงู โอ
อยู่ตรงไหน
อืม้
เอามาเอามาดูหน่อย
ดึงมือย่า
ไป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 
อยู่ห้อง โอ้
ครับอยู่ห้องบัดทีนี้
ไป เร็ว
อ่ะเดี๋ยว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 เดินเดินแบบนี้มันไม่ได้ เดินแบบนี้ไม่ได้
ต้องใส่รองเท้าเลย
นานต้องใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นให้ชิป
ไม่ใส่รองเท้า
รองเท้า
อ่าเดี๋ยวให้ชิปไปใส่รองเท้าก่อน
อ๋อ รองเท้าต้องใส่รองเท้า
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
ไม่ใส่รองเท้าเลย
เออป้าแอน
สวัสดี